Sorry ass D J. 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 Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำลาบกุ้งสดนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง ผักชีนะคะ ที่เราติดหั่นไว้นะคะ ต้นหอมนะคะ หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่นะคะ มะนาวนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ มีข้าวคั่ว พริกป่นนะคะ ผงนัว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปที่กุ้งนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติในความนัวนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปรวนกันนะคะ เดี๋ยวขยำให้เข้ากันก่อนนะคะ มือเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปรวนให้สุกค่ะ ได้แล้วนะคะ เราจะไปรวน เปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะใส่กุ้งไปรวนกันนะคะ รวนแค่พอสุกนะคะ ถ้าสุกมากกุ้งมันจะแข็งนะคะ กุ้งของเราก็สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ สุกมากเดี๋ยวเนื้อกุ้งมันจะแข็งนะคะ เราไปเตรียมยำกันเลยนะ ลาบกันเลยนะคะ เราไปเตรียมลาบกันเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงกันเลยนะคะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ พริกป่นนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจเลยจ้า ผงนัวค่ะ นิดหน่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือใครจะใช้น้ำตาลทรายกันแล้วนะคะ ก็ได้นะคะ ตามใจชอบนะคะ น้ำปลาค่ะ เราก็จะชิมรสชาติก่อนนะคะ ตามใจชอบ ชอบเปรี้ยวมากก็เติม มะนาวอีกหน่อยก็ได้นะคะ เราจะชิมก่อนนะคะ บีบมะนาวไปอีกหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะ ใส่หอมซอยนะคะ ผักชีจ้า ต้นหอม ใบสะระแหน่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอ้ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ลาบกุ้งของเรานะคะ สีสันน่าทานนะคะ แล้วเราก็จะมาตักเสิร์ฟใส่จานด้วยกันนะคะ ลาบกุ้งของเราก็สีสันน่าทาน เสร็จแล้วค่ะ น่าทานเปล่าคะ สีสันสวยน่าทานมากเลยค่ะ